เราเรามีแม่ด้วยนี่
มีแม่ไหม
มีแม่
ไปร้องเพลงเนี่ยทุกจังหวัดเนี่ยที่เราไปกันมาเนี่ยมีแม่ไหม
มีแม่ยกเต็มเลยครับ
แม่ยกเต็มเลยเหรอ
ทุกจังหวัดครับผมไปทุกจังหวัด
มี มีแม่อะไรบ้างวะอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
เราก็เราก็บอกกันแล้วนะว่ามุกนี้ผมเล่นไม่เป็น
ไอ้แม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่สะอางพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่บุหลันหนองคายแม่ละไม้เมืองแพร่แม่มึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย อันนี้มุกนี้ไงโถ่
จำไม่ได้จริงๆครับ
อ้าวไม่ได้
ช่วงนี้ติดอย่างเดียวครับผม
ติดติดโควิดเหรอ
ติดติดเหมือนมือกีตาร์เลยแหละครับ
อ๋อติดผู้หญิงกันสิช่วงนี้
ใช่ครับ
แต่น้องชายผมไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดายังไงครับ
พูดแล้วจะหาว่าคุยฮะอย่าหา
ขอคุยหน่อยฮะ
อย่าหาว่ากลั่นแกล้งเลยในกล้องจริงผมพูดจริงๆจากใจนะฮะ
ว่ายังไงอะครับ
ผมไปเล่นอยู่งานอยู่แปดริ้ววันนั้น
อ่า
เขาตีกันครับ ยิงปืนขึ้นมาบนเวทีฮะน้อง
หน้าเวทีตีกัน
ตีกันเลย น้องผมยืนเล่นกีตาร์อยู่ครับ ลูกกระสุนเฉียดเข้ามา ไม่เข้าฮะหล่นลงไปกองกับพื้นครับ
โอ้โหอันนี้ของดี
ไอ้นี่มีของดี
พูดจะหาว่าคุย
คุยซะหน่อยเถอะไอ้ที่ แต่น้องชายผมไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดายังไงครับ
ไอ้นี่มันสักมาเยอะ
ผมไม่เชื่อคนหรอก
จริง
ให้เจ้าตัวก็พูดเองดีกว่า
ไม่เชื่อถามถามเขาดูดิเออ ถามดูเลย จริง
ที่พี่สักนี่สักเต็มตัวในสักจริงๆไหม
สักมาเต็มตัว
ทำไมไม่เห็นเลยล่ะ
เขาสักน้ำมัน
โอ้
เออสักน้ำมัน
สักอะไรมาบ้างครับ
แขนขวานี่สักอะไรมาวะ
อย่างแขนขวานี่สักทรงองค์นารายณ์
เฮ้ย
แขนซ้ายนี่สักชาติรสี
แขนซ้าย โอ้โห
ขาขวานี่หมึกสักพยัคคี
สุดยอด
ขาซ้ายนี่สักหมีมีกำลัง
ไอ้บ้าเอ้ย
ด้านหลังนี่สักพระโมคคัลลา
โอ้โห
พระอุระปิดตาอยู่เบื้องหลัง
โอ้โห
ด้านหน้านี่ลงอัคระงะจังงัง
เฮ้ย
หน้าผากฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว
โอ้โหสุดยอด ไอเด็กคนนี้มันมีของจริงบอกแล้วเห็นไหม แต่มันเป็นแต่มันไม่ได้สักอาจารย์เดียวมันมีอีกอาจารย์หนึ่ง
มีอีกอาจารย์หนึ่งเหรอ
คู่แข่งอาจารย์หนู
อันนี้อาจารย์อะไร
อาจารย์หนอง เขาอยู่หลังกุฏิอาจารย์หนูเออ
อ๋อ
มีสักแก้ด้วย
ข้างล่างก็ไม่เว้น
ไม่เว้น
ตรงตูดนี่ก็สัก
ตรงตูดก็สัก
สักทุกจุดของร่างกายจริงๆอ่ะพูดหาว่าคุย
ทุกจุดไอคนเนี้ยเออ สักตรงไหนมั่งบอกกันไป
สองแก้มตูดกุดขังฝังด้วยแร่
เฮ้ย
สองลักแร้มาอมอมขี้เต่าตุ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
สองสีข้างสักคนแก่นั่งแย่เตา
โอ้โห
สองฝาเท้าสักชูชกยกส้นตีน
โอ้โห คนนี้ของจริง
ของจริง ไอเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเฮ้ย
ไม่ธรรมดาจริงๆเว้ยเด็กคนนี้
งานวิกงานวัดงานจัดงานหาบ้านนอกในกรุงลูกทุ่งแดนไกล เอาผัวใหม่ได้ผัวเก่าเอาผัวเราเราไม่เอาเออเออ
ก่อนจะมาร้องเพลงตอนนี้อิ่ม
อิ่ม
เจ้าภาพเลี้ยงดีมากเลย
เดี๋ยวเอาคนอีสานก่อน
เอาคนอีสาน
เขาขอหมกฮวกมาเมื่อกี้
หมกฮวก
เออคนอีสาน ขอเสียงคนอีสานหน่อยฮะในไลฟ์สดนะครับช่วงนี้นะครับมีคนอีสานไหมฮะ
โอ้โห เสียงจะตัดบทกูก็ตัดไปเลย
คนอีสานไหมมีคนอีสานไหมนักดนตรีมีไหม
เอ้า ไม่ตายคนคนอีสานครับ
คนอีสานเหรอ คนอีสานมาดิ
คนอีสานแถบอะครับ
คนอีสานไหม
แท้แท้ของแท้
ผลไม้ภาษาอีสานเนี่ยพอพูดได้ไหม
พอพอได้หน่อยนึง
พอได้ไหม
ได้หน่อยนึง
ทุเรียน
อ้าวกูจะพูดยังไงล่ะไอ้ กูงงกับมึงมากอะจริงๆเอาจริงๆใช่
เอาเหรอ เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ
อย่างคำศัพท์พ่อกับแม่เนี่ยพอได้ไหม
พอได้
อย่างอย่างคุณอย่างพ่อเนี่ยเรียกอะไร
อีพอ
อย่างแม่
อีแม่
เฮ้ยไอเด็กคนนี้มันได้เว้ย มันได้นะ อย่างพ่อ
อีพอ
อย่างแม่
อีแม่
น้องสาว
อีหล่า
แล้วเมียล่ะ
อี
ฮะ
อ่า เมื่อกี้นี้เสียงเซ็นเซอร์ไว้
มันมีเซ็นเซอร์ดิเขาตัดเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์ เอ้าคนก็ได้อย่างนี้สัตว์ก็ต้องได้สิ
สัตว์ก็ได้อย่างงี้
อ่า
พอได้ไหม
พอได้
อ่ะไดโนเสาร์
โอ้โห
หยอกเล่นหยอกน้องมันเล่นเออพอได้อย่างอย่างจิ้งจกไง
อ๋อหยอกเล่น
ขี้เกียม
เฮ้ยไอ้นี่มันพูดได้นี่หว่า
อะ
อย่างจิ้งจก
ขี้เกียม
จิ้งเหลน
ขี้ ขี้โกะ
คางคก
ขี้ข้างคาก
เจ้าภาพ
ขี้เหนียว
อ่า
ทำไมพูดขี้เหนียวอ่ะ ที่อื่นไม่ใช่ที่นี่
มองนี่ละ
อ้าว
โอ้โห เจ้าภาพครับ
ไม่ได้กินเหล้าแล้วมึงอ่ะวันเนี้ย